ต้องขอขอบคุณ dcontact ที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ มีความประทับใจ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะ ก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ก็รับประทานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะ
แล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะที่รู้สึกว่าอาการน้ำตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้น
อ๋อกล่องที่2ค่ะ
กล่องที่2ก็เห็นชัดเจนแล้ว
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
มันเป็นมากี่ปีคะ
มากกว่า 5 ปีนะคะ
มากกว่า 5 ปีเป็น
คนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก
ใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้ว เราจะหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้ว ถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย อยู่ในโลกมืดเลย
ก่อนที่พี่ผินจะทานตัว dcontact พี่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
มีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะ
อ๋อจ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตา
แจ่มเลยใช่ไหมคะ
แจ่มเลยค่ะ
มองเห็นชัดนะคะ
มองเห็นชัดเลยค่ะ
ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ dcontact สัก10 คะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับผมให้เต็ม
พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ดีขึ้น
แล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ6 เม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานไป6 เม็ดก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือมันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ กิน2 เม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในตานี่รู้สึกว่าจะลดลงมาก ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะมองชัดเจน
อ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ dcontact สัก10 คะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับผมให้เต็ม
ก่อนที่พี่ผินจะทานตัว dcontact พี่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
มีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปผ่ามาผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูค่ะ
อ๋อจ้ะแล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตา
แจ่มเลยใช่ไหมคะ
แจ่มเลยค่ะ
มองเห็นชัดนะคะ
มองเห็นชัดเลยค่ะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
ค่ะ ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่ทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสัก2กล่องอะครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
ค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอ วันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ดีขึ้น
แล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ6เม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานไป6เม็ด ก็รู้สึก ปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่าที่เป็นเหมือน ควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ใช่ใช่มีน้ำตาออกบ่อย เช็ดเรื่อย
แล้วหลังทานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ทานก็ดีพอทานไปมันก็ใสขึ้นนะ ตามันก็ใสขึ้นมองเห็นชัด
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัส
ทานไป 2-3 วันนี้แหละ
ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริง ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา ตามัว แล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อค่ะ เห็นบอกว่า
ใส่แว่นดู
ไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะ
ผ่ามาแล้ว
ต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
แต่ ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยสั่ง ดีคอนแทค
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะ
น้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะ แล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้
ประมาณ 6-7 วันเนี่ย
ตอนที่ก่อนที่จะทานค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะแล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหลเป็นมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะแล้วตัดสินใจทานดีคอนแทคไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะ
แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้ว
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้นสู้แสงได้นะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีคอนแทคสามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก10คะแนนนะคะ ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
10คะแนนเกิน10
ตานี่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
ขับรถอย่างนี้ไม่ต้องพึ่งแว่นสายตา
บางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่ ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก
ใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าและแต่วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงนะคะมาฟังกันเลยค่ะตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย 100% นะคะมีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว10 ปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะ ดีคอนแทค ดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะมานะคะแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจำเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะการดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัว ดีคอนแทค เนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วโด่งดังมากๆนะคะก็ทำให้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทำสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนำนะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกับบุ๊กของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัว ดีคอนแทค จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ สีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะซีลไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR code นะคะ QR code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะจะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะ จะเป็น โฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขียนว่า D Network นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัว D Contact ตัวนี้นะคะ จะจำหน่ายโดยบริษัท D Network Worldwide สำหรับอย.นะคะ จะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะ เลขอย.ระบุชัดเจนนะคะ เราได้รับการยืนยันและรับรองจากอย.ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ เป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ 100% ค่ะ ถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับปุ๊กนะคะ ยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนนะได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะ ไม่มีหมดอายุมีล็อตใหม่มาตลอดเลยนะคะ จากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ ว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะปุ๊กจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะ ให้ตัดสินใจซื้อนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะ ก็คือตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะ จะต้องได้รับบัตร SM อย่างนี้ค่ะ บัตร SM นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะ หรือว่าเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะ ทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้า D-Contact กับบุ๊กนะคะ ได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบุ๊กนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่เพียงแค่นั้นนะคะบุ๊กนะคะยังเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่และนะคะ ลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะ วันนี้นะคะเรามีภาพนะคะ เก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะ ว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะ จากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะ ก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่บุ๊กลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact เพียงแค่ 2 เม็ดแรกนะคะ สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเคืองหายไป แล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วบุ๊กเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะ ตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะคะ D-Contact ค่อนข้างดังดังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วการฟื้นฟูอะค่ะ จะเห็นผลยังไงนะคะ สามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่จะปรับราคา โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน